สวัสดีครับ พบกับช่อง Series Nine Firearms นะครับ วันนี้ผมมีปืนต่อสู้อีกหนึ่งกระบอกนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ปืนกระบอกนั้นก็คือ Sig Sauer P สองสองเก้า นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียบแมกกาซีน โอเค ปืน Sig Sauer P สองสองเก้า นะครับ ก็เป็นปืน เก้า ลูกดกกระบอกหนึ่งนะครับ ที่ Sig Sauer เนี่ยทำมาแข่งนะครับ ก็ถ้าย้อนไปนะครับ ตั้งแต่สมัยประมาณปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ แต่ก่อนเนี่ย ปืนส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนแถวเดี่ยวนะครับ แล้วก็ยุคหลังเนี่ย หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ย ปืนลูกดกหลายๆเจ้าก็เริ่มทำเป็นปืนที่ใช้แมกกาซีนแถวคู่นะครับ สามารถบรรจุลูกกระสุนได้สองแถวนะครับ ก็ Sig Sauer เนี่ยก็เลยไม่ยอมแพ้ก็เลยเอา ปืนที่เป็นเฟรม พี สองสองศูนย์ นะครับ มาปรับปรุงนะครับ มาทำให้เกิดเป็นปืน ซิก พี สองสองเก้า กับ ซิก พี สองสองหก นะครับ ตัว สองสองเก้า เนี่ยก็จะเป็นตัว compact ส่วนตัว สองสองหก ก็จะเป็น Full Size นะครับ ถ้าเทียบกับ Glock ก็เป็น Glock สิบเจ็ด กับ Glock สิบเก้า นะครับ ตัว สองสองเก้า ก็เทียบเท่ากับ Glock สิบเก้า นะครับ โอเค ตัว Sig Sauer กระบอกนี้นะครับ เป็น stainless นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือรุ่น พี สองสองเก้า Elite นะครับ แล้วก็มีความพิเศษก็คือใช้กระสุนขนาด จุดสี่ศูนย์ นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องมาดูถึงว่ากระสุน จุดสี่ศูนย์ เนี่ยทำไมถึงใช้เป็น จุดสี่ศูนย์ ทำไมไม่ใช้ เก้า มม นะครับ ก็เล่าอดีตให้ฟังครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยมันจะมี ตำรวจฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ใช้ปืนลูกโม่นะครับ ที่ใช้เป็นกระสุน จุดสามแปด จุดสามห้าเจ็ด แล้วก็ใช้เป็นปืน เก้า มม นะครับ พอดีมันมีเหตุการณ์ยิงปะทะนะครับ Miami Shootout นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ก็ เป็นผู้ร้ายสองคนนะครับ ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แปด นายนะครับ ผลปรากฏว่า ตำรวจเนี่ยโดนยิงเสียชีวิต สอง นายนะครับ แล้วก็บาดเจ็บอีก เก้า นาย ส่วนผู้ร้ายโดนวิสามัญเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเขาก็เอามาวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ซึ่งเขาก็บอกกันว่า ผู้ร้ายเนี่ยโดนตำรวจยิงนะครับ ประมาณเป็น สิบ นัดก่อนที่ จะเริ่มยิงสวนตอบโต้นะครับ ซึ่งเขาก็มองกันว่ากระสุน เก้า มม หรือกระสุน จุดสามแปด ที่ตำรวจใช้เนี่ยมันไม่สามารถหยุดยั้งคนร้ายได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ กระสุนขนาดใหม่นะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยจริงๆมันมีกระสุนขนาด สิบ มม อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า สิบ มม เนี่ยลูกมันจะยาวแล้วก็ความรุนแรงค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตำรวจยิงเนี่ย recoil มันเยอะมันคุมปืนไม่ได้ เขาก็เลยเอากระสุน สิบ มม ที่มีเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ไปให้ Smith and Wesson เขาเป็นคนคิด Smith and Wesson ก็เลยเอา สิบ มม เนี่ยมาลดขนาดให้สั้นลงนะครับ กลายเป็น จุดสี่สิบ Smith and Wesson นะครับ ก็เป็นที่มานะครับ เป็นกระสุนที่ fbi นะครับใช้ใช้ประจำการกันมาจนถึงปี สองพัน กว่าๆเลยแหละครับ สองพันสิบสี่ นะครับ ที่สุดท้ายก็เปลี่ยนกลับมาใช้เป็น เก้า มม นะครับ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า เก้า มม ในสมัยก่อนเนี่ยมันประสิทธิภาพมันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ มันค่อนข้างจะด้อยกว่านะครับ ก็เลยเป็นที่มาของกระสุนจุดสี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวผมเทียบขนาดให้ดูนะครับ ระหว่าง เก้า มม จุดสี่สิบ แล้วก็จุดสี่ห้านะครับ จุดสี่สิบ ก็อยู่ตรงกลางนะครับ ข้อดีก็คือแรงปะทะจะมากกว่า เก้า มม และก็จุดสี่ห้า แล้วก็สามารถจุกระสุนในแมกกาซีนได้มากกว่าจุดสี่ห้านะครับ ก็โอเคอาจจะน้อยกว่า เก้า นิดนึง แต่แรงมันมากกว่า เก้า นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของปืนกระบอกนี้นะครับที่ใช้กระสุนจุดสี่สิบ เพราะฉะนั้นปืนป้องกันตัวตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้กระสุนที่มีอำนาจหยุดยั้งที่ค่อนข้างสูงนะครับ บวกกับสามารถจุในแมกกาซีนได้ถึง สิบสอง นัดนะครับ ก็เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือการใช้งานทั่วไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันดีกว่า กระสุน สาม ขนาดนะครับ ผมจะเทียบขนาดให้ดูนะครับ ซ้ายสุดก็คือ เก้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับก็คือจุดสี่สิบ Smith and Wesson นะครับ แล้วก็ขวาสุดก็คือจุดสี่ห้าหรือ สิบเอ็ด มม นะครับ ก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ความยาวก็จะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับมาดูรายละเอียดตัวปืนกันนะครับ ตัวปืน สองสองเก้า elite ตัวนี้นะครับ ตัวสไลด์แล้วก็ตัวเฟรมนะครับทำด้วย stainless steel นะครับ ก็ตัวนี้นะครับไกเป็นไก Single Action แล้วก็ Double Action นะครับ สามารถยิง Single Action นะครับ แล้วก็ Double Action ได้นะครับ ตัวปืนนะครับ ด้านซ้ายของปืนมีคันค้างสไลด์นะครับ แล้วก็มีคันลดนกนะครับ สมมุติว่าเราขึ้นลำง้างนกไว้เราสามารถลดนกได้นะครับ ปืนกระบอกนี้ไม่มี safe นะครับ มี serration นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ สามารถขึ้นลำได้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ศูนย์ปืนเป็นศูนย์ night sight นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัว grip นี้ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่น elite นะครับ จะเป็นไม้ แต่ว่าอันนี้เจ้าของมีการไปเปลี่ยนมานะครับ ก็สวยงามและก็จับได้กระชับมือนะครับ ด้านหน้ามีรางติดอุปกรณ์นะครับน้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กรัมนะครับ ก็เป็นน้ำหนักของปืนเฟรมโลหะมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูน้ำหนักไกกันนะครับ เริ่มจาก Single Action นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนต่อสู้นะครับ น้ำหนักไก single action อยู่ที่ ห้า ปอนด์นะครับ ส่วน double ผมเดาว่าน่าจะเกินสเกลนะครับที่ แปด ปอนด์ โอเค เกินครับ น้ำหนักเกิน แปด ปอนด์ เพราะฉะนั้น ก็ท่านที่จะเจ้าหน้าที่ที่จะพกปฏิบัติงานนะครับ ก็สามารถเสียบ magazine นะครับ ขึ้นลำนะครับ แล้วก็ลดนกนะครับ ด้วยน้ำหนักนัดแรกนะครับ น้ำหนัก double action ที่มากกว่า แปด ปอนด์ ก็ทำให้มั่นใจได้ว่าปืนไม่สามารถลั่นได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูนะครับ ที่เป้ามาตรฐานนะครับ ที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ ก็กระสุนนะครับใช้เป็นลูกจริงนะครับ จากผู้ผลิตในประเทศนะครับ จุดสี่ศูนย์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันครับ ผมมักจะกริปปืนมีปัญหาเสมอเลยนิ้วโป้งผมเนี่ยทำให้สไลด์มันไม่ค่อยจะค้างนะครับ โอเค ก็กลุ่ม <laughs> อยู่บริเวณ เก้า ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ โอเค ถ้าเกิดเราเล็งต่ำกว่านี้ก็น่าจะอยู่ นะครับ ก็อยู่บริเวณ สิบ แล้วก็ เก้า ไปส่วนใหญ่นะครับ ก็สมกับเป็นปืนต่อสู้นะครับ ไก single action ยัง ห้า ปอนด์เลยนะครับ ต่อไปนะครับ จะให้พี่เสจากช่องพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ลองทดลองยิงดูนะครับ ที่ระยะ สิบ เมตรเหมือนเดิมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ไปดูเป้ากันครับ
ตอนนี้นัดแรกครับกระตุกไกลลงมาหน่อย ส่วนที่เหลือก็กระจุกอยู่แค่สองนิ้ว
ครับเก้าสามนัดนะครับ
ผมว่า
แล้วก็สิบสองนัดนะครับ ก็ถือว่าพี่เสยิงได้แม่นยำมากนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะจำลองการยิงต่อสู้นะครับ โดยมีเป้าจำนวนสามเป้านะครับ ยิงในระยะใกล้นะครับ โดยที่ผมจะชักจากซองนะครับ ยิงฮิปแล้วก็จะยิงเก็บเป้าละอีกสองนัดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ อย่าเข้ามานะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เป้าขวานะครับ แล้วก็เป้าซ้ายนะครับ ก็เข้ากลางทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป้ากลางนะครับ ก็มีหลุดโซนกลางไปนะครับ ก็ ต้องบอกว่า <laughs> ปืนกระบอกนี้นะครับทำมาเพื่อเป็นปืนต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะไกมันจะค่อนข้างหนักมากนะครับ ซึ่งไกหนักเนี่ยผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะครับ ผมถามว่าถ้าคุณพกปืนเนี่ย คุณกล้าพกปืนแล้วก็ขึ้นลำไหม ถ้าปืนคุณจะพร้อมใช้ทันทีเนี่ยแปลว่าคุณต้องพกปืนขึ้นลำถูกไหมครับ แต่คุณกล้าไหมล่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ปืนจะลั่นได้ แต่ปืนกระบอกนี้นะครับ ผมมั่นใจนะครับ ง้างนกนะครับ ขึ้นลำดึงสไลด์ถูกไหมครับ เสร็จแล้วลดนก ปืนไม่ลั่นเองแน่นอนครับ การพกขึ้นลำลดนกเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นปืนตัวนี้เนี่ยผมยกให้เป็นปืนต่อสู้ที่น่าสนใจมากๆอีกกระบอกนะครับ ตัวนี้นะครับซื้อมาค่อนข้างนานแล้ว ราคาในสมัยนั้นเนี่ยจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหากันมาลองดูนะครับ